เฮ้ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะเทน เฮ้ย ใครอะ
ฉันก็ไม่รู้แอร์
เอ้า คุณชื่ออะไรอะคะแล้วคุณเป็นอะไรเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
แอร์ฉันว่าเธอน่าจะตกในอันตรายแน่เลยแบบนี้
งั้นช่วยเธอก่อนไหมเอาเธอเข้าบ้านก่อน
โอเค
โอ๊ย ทำอะไรฉันไม่ฉันกลัวแล้วคุณคุณคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะพวกเราไม่ได้ทำร้ายคุณค่ะเราจะช่วยคุณ อย่าทำอะไรฉันนะ ฉันไม่ไหว เทน เดี๋ยวแอร์โทรเรียกรถพยาบาลนะ
เออไม่ไม่ไม่แอร์แอร์ไม่ต้องเรียกรถพยาบาลเป็นว่าแอร์ไปร้านขายยาแล้วก็ซื้อยามาก็ได้นะหรือไม่ก็หาอะไรก็ตามไม่เธอไม่สติแตกแล้วก็คลุ้มคลั่งแบบนี้แอร์ แบบนั้นดีกว่านะ
เอางั้นเหรอ
อืม
งั้นเดี๋ยวแอร์รีบกลับมา
<laughs> หนูนึกว่ามันจะไม่ไปซะแล้วเนี่ย
เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยมาทำไม
เอ้า ก็หนูคิดถึงแฟนหนูนี่คะมาหาไม่ได้เหรอ
แฟนเหรอนี่มันบ้านของแอร์เขานุ้ยถ้าเกิดว่าแอร์เขาลุกขึ้นมาทำยังไง
มือถือหนูไปไหนอะ
ใช่ไหมแอร์ก็ต้องสืบหาความจริงเรื่องนี้แน่เลยงานนี้เธอกับฉันนี่ตายห่าแน่ๆเลยนี่เธอหาโทรศัพท์เจอหรือยังเมาหรือไงฮะ
มือถือฉันหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ยนี่ไม่ได้ยินที่ฉันถามหมอจะถามว่าหาเจอหรือยังแล้วก็ต่อจากนี้เราเลิกติดต่อกันไปเลยแล้วเธอไปนอนทำหอกในรถฉันเนี่ย
ก็คุณไม่เคยบอกฉันนี่คะว่าบ้านคุณอยู่ไหนอะฉันเห็นรถคุณก็เลยขึ้นไปเพราะว่าอยากเจอไงตอนเนี้ยมามะเบบี
เธอกับไปเรียกมาบ้านมันพอๆเลยนะทำไปได้ยังไงวะ
ฉันก็แค่โดนสดเฉยๆเองนะ
ต้องสดเหรอ
แต่ว่าตอนเนี้ย ฉันอยากจะขอ นั่งเก้าอี้คุณหน่อยได้ไหมอะ
ก็ได้ก็ได้เธอมาเล่นละครให้เนียนมากฉันถามจริงเธอต้องการอะไรแล้วเธอมีแผนอะไรฮะ
แผนอะไรอะ ก็ไม่ได้มีแผนอะไรนะแต่จะให้ฉันไปเนี่ย ฉันไปก็ได้
เยี่ยมเลยนะตี้ดีมากเลยรีบไปก่อนที่แอร์เขาจะมา
แต่ถ้าฉันไปตอนเนี้ย มันก็ไม่สนุกอะสิ
ไม่นะนัตตี้ไม่เอาแบบนี้นะ
อืมอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิคะ <laughs> ฉันรู้นะว่าคุณเนี่ยมีเมียรวยแล้วก็มีบ้านที่หลังใหญ่แล้วก็สวยฉันจะยอมไปก็ได้นะ ถ้าคุณยอมให้อะไรดีๆกับฉันอะ
อยากได้เงินใช่ปะ
ใช่ ฉันไม่ขออะไรเยอะหรอกแค่ สองแสน
ก็ได้แต่ว่าฉันไม่มีเงิน
แต่เมียคุณมีนะคะ
ไม่นะฉันจะไม่มีวันเอาเงินของแอร์ไปให้เธอเด็ดขาดมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นไม่มีทาง
ก็ได้ก็เอาสิ โอ้โอ้ใครกำลังมานะใช่แฟนคนสวยของคุณหรือเปล่านี่ฉันจะบอกอะไรให้นะเงินสองแสนเนี่ยมันไม่ได้เยอะเลยนะถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนเนี้ยหรือว่าคุณอยากจะเสียมันไปทั้งหมดเลย
เทน แล้วทำไมเธอยังร้องไห้ไม่หยุดแบบเนี้ย
แอร์ เทนขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม แอร์เทนคิดว่าเทนต้องช่วยนัตตี้
นัตตี้
ก็เธอเธอชื่อนัตตี้ไงเธอเพิ่งบอกเทนตอนเธอตั้งสติได้แล้วนะ
อ๋อ
เทนว่าเราสองคนเนี่ยต้องช่วยเธอหนีจากสามีของเธอนะ
หนีเหรอ
ใช่แอร์
นี่เทนคุยกับเขารู้เรื่องขนาดนี้เลยเหรอ
แอร์ดูนัตตี้ดิเขาตั้งสติได้แล้ว เทนอยากให้แอร์ลองไปคุยกับนัตตี้นะแอร์จะได้รู้ไงว่านัตตี้เขาน่าสงสารแค่ไหนอะ หรือว่าเราสองคนเนี่ยพานัตตี้หนีไปอยู่เมืองนอกสักระยะดีไหมหรือไม่ก็หาเงินให้นัตตี้สักก้อนนึงไปตั้งตัวหรือว่าหางานทำอะไรเงี้ย ไม่รู้ดิสักสองแสนอะสองแสนน่าจะพอนะแอร์แอร์ต้องช่วยนัตตี้นะเธอน่าสงสารจริงๆนะแอร์
ไอเข้าใจ ไอช่วยนะช่วยได้แต่เทนแน่ใจเหรอไอรู้สึกว่าสามีของเธอเนี่ย น่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลหรือว่าเป็นผู้มีอำนาจอะไรสักอย่างอะ แล้วเทนแน่ใจแล้วเหรอว่านี่มันคือทางออกที่ดีแล้วอะ
แอร์ถ้าเรามีเงินเนี่ยเงินมันก็แก้ปัญหาได้หมดทุกอย่างแหละ
ก็ได้ เดี๋ยวแอร์จะโอนเงินให้
เยี่ยมเลย
แต่เทนต้องตอบคำถามแอร์ข้อหนึ่งก่อน
ได้อยู่แล้ว
เทนนอนกับมันนานแค่ไหนแล้ว ทำไมไม่ตอบอ่ะเงียบทำไม แอร์ถามว่าเทนนอนกับมันนานแค่ไหนแล้วแล้วนี่มันเรื่องบ้าอะไรนะเทน ฮะ
แอร์ทำไมอยู่ดีๆมาถามคำถามไร้สาระแบบนี้ล่ะ
ไร้สาระเอา
แอร์
เรื่องนี้เราจะทำยังไงกันดีแล้วฮะ
รู้ไหมเล่า
เฮ้ย นี่
ใครอะ
คนนี้เขาเป็น สามีของฉันเองอะ
แล้วเธอลองเดาดูสิ ว่าสามีของเธอเนี่ย รู้เรื่องนี้ได้ไง เขายังบอกฉันอีกนะ ว่าเธอสองคนเนี่ยมีอะไรที่เหมือนกันอีกเยอะเลย ใช่ปะ
พวกคุณสองคนไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันไปร้านอาหารร้านเดียวกันแถมยังไปฟิตเนสที่เดียวกันเวลาเดียวกันอีก แต่พวกคุณรู้อะไรปะ ว่าไอ้ฟิตเนสที่พวกคุณไปเนี่ย มันปิดไปหกเดือนแล้ว ไม่ต้องเดาก็รู้มั้ง ว่าพวกคุณสองคนแอบทำอะไรกันบ้าง นี่นัตตี้ ผมทำดีกับคุณทุกอย่าง ทำไมคุณยังกล้านอกใจผมอีกวะ
ก็นั่นมันยังไม่พอ
ไม่พอเหรอ แล้วเนี่ย เนี่ยเหรอคือสิ่งที่ผมควรได้รับอ่ะ นอกใจผม แถมยังไปบอกคนอื่นอีกว่าผมใช้ความรุนแรงกับคุณนะ ทำไมคุณกล้าทำกับผมแบบนี้วะ
แอร์ แอร์ก็รู้นี่ว่าเทนรักแอร์มากแค่ไหนอะแอร์คือทุกอย่างของเทนเลยนะเทนอยู่ไม่ได้ถ้าเทนไม่มีแอร์ นัตตี้มันบ้าแอร์
มึงไม่
เอ้ยคุณคุณ ใจเย็นก่อน อย่าไปใช้กำลังกับเขาเลย ต่อให้ใช้กำลังกันไปเนี่ย มันก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว หรือว่าเราสองคน จะหาวิธีช่วยเขาด้วยวิธีอื่น ดีไหมคะ
ก็ดี
นี่พวกแกจะทำอะไรอ่ะ
นี่แอร์พาเทนมาที่วัดทำไมเนี่ย
ก็ผีเน่ากับโลงผุ มันก็เหมาะสมที่สุดแล้วไม่ใช่หรอที่จะอยู่ที่วัด
คนเป็นอิสระแล้วนะนัตตี้ เพราะผมตัดหางปล่อยวัดคุณละ
ที่รักเดี๋ยวสิที่รัก ที่รักที่รักเดี๋ยวสิที่รักที่รักทำแบบนี้ไม่ได้นะที่รัก
แอร์ทุกคนแอร์
ของแกคนเดียวเลยอ่ะ
อะไรอะ ไปหาข้าวก้นบาตรกินได้แล้ว